โอเคนะครับผมนะก่อนจัดส่งนะครับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เราก็จะมีรีวิวให้ดูแบบนี้เลยนะครับตั้งเสียง set up เรียบร้อยเลยนะครับแอมนอก IR นอกพร้อม preset เสียง 36 preset เสียงนะครับ9แบงค์แจ่มๆเลยนะครับนี่เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับทุกฟังก์ชันเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันของไลฟ์นะครับนี่เลยนะกดเข้าไปเห็นไหมครับนี่เด้งมาเป็นสีสวยๆอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะ ตั้งอะไรยังไงนี่เลยนะครับอันนี้คือผมถ่ายให้ดูเลยนะครับนะ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ผมมีกล่องให้ด้วยสวยๆเลยแล้วก็มีสายชาร์จด้วยโอ้ยนี่นะครับสวยๆเลยนะครับโอเคนะจ๊ะใครที่อยากซื้อขายก็นี่เลยดูคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับจะส่งมา set up ก็ได้นะครับตัวนี้พี่ชายเนี่ยที่ซื้อกับผมเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาชื่นชอบ ในการ set up เสียงของผม นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะผมขายราคาในแตกต่างอยู่แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนราคาขายมือสองทั่วๆไปพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือผมต้องการขายพร้อม preset เสียงของผมแอมนอก IR นอกนะครับมันเป็นงานศิลปะเอาคนที่ชื่นชอบอย่างพี่ชายวันนี้ชื่นชอบและอยากอุดหนุน นี่แหละครับผมมันเป็นงานศิลปะนะครับผมเนาะ นะครับมันก็อาจจะไม่เหมือนที่เขาขาย ทิ้งกันทั่วไปในเพจในอะไรต่างๆที่เขาบอกว่าเอ้ยเล่นแล้วเบื่อแล้วหรือว่าไม่ชอบเสียงอะไรอย่างงี้แต่สำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่า ตั้งเสียงให้พร้อมเล่นพร้อมลุยแล้วก็เป็นเสียงที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยดูคลิปแล้วชื่นชอบจริงๆนะครับโอเคนะครับผมนะก็ถ่ายให้ดูแบบนี้อุ่นใจทั้งคนซื้อและคนขายนะครับเพราะว่าของมันใช้งานได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูเลยนี่ครับปิดแบบนี้แล้วก็เปิดแบบนี้ นะครับไปถึงก็ชาร์จแบตมาหน่อยแค่นั้นเองครับผมนะ โอเคนะครับผมจัดไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวผมปิดไปเลยนะอันนี้ปิดเปิดให้ดูเฉยๆนะครับนะร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับยินดีต้อนรับเลยนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0831655688 เบอร์นี้JUMBOH GUITAR FIRE ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับอยู่รังสิตคลองหนึ่งจะส่งมา set up หรือจะซื้อไฟล์เสียงไปลงเองเราก็มีวิดีโอสอนลงด้วยนะครับโอเคจัดไปขอบคุณมากครับผมลุยเลย